สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับความสามารถพลังผลปีศาจมาโก้ และก็ความสามารถของกุลากุระที่จู่ๆนี่ก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของพวกมันออกมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับความสามารถพลังผลปีศาจสองผลนี้กันนะฮะ โดยมาเริ่มที่ความสามารถผลปีศาจผลแรกนั่นคือความสามารถของมาโก้ มันคือความสามารถผลโทริโทริผลปีศาจสายโซออนในตำนานโมเดลฟินิกซ์ซึ่งก็แน่นอนว่าความสามารถของมาโก้ตลอดมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามาโก้เขามีความสามารถในการฟื้นฟูที่มันสูงมาก เพราะว่านกฟีนิกซ์มันคือนกที่ได้ชื่อว่าเป็นอมตะอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ มันก็เลยน่าสนใจและก็น่าสงสัยนะว่าถ้าเกิดมาโก้เนี่ยเขาเนี่ยถูกโจมตีด้วยฮาคิพลังฟีนิกซ์ของเขาเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้หรือเปล่า โดยที่เรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยออกมานี่คือเรื่องราวเปลวไฟของมาโก้ มันคือเปลวเพลิงการฟื้นฟู ซึ่งมันจะทำให้ความเสียหายใดๆก็ตามนั้นไร้ผล ซึ่งนั่นหมายความว่าการโจมตีและก็บาดแผลที่ได้รับเนี่ยมันจะได้รับการรักษาทันทีโดยที่ไม่เป็นแผลเป็นนะฮะ และจากการที่บอกนะว่าความเสียหายไร้ผลเนี่ยนั่นก็หมายความว่าความเจ็บปวดและความรู้สึกในตอนที่โดนโจมตี มันจะไร้ผลทันทีด้วยความสามารถของมาโก้ และก็ได้มีการอธิบายเพิ่มเติมว่าความสามารถมาโก้เนี่ยมันสามารถใช้ในการฟื้นฟูคนอื่นได้ก็จริงแต่ว่ามันช้ามาก ถ้าเทียบกับการที่เขานั้นใช้ความสามารถนี้กับตัวเอง แล้วก็จะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่ใครหลายคนนั้นสงสัยกันนะว่าถ้าเกิดใช้ฮาคิเปลวเพลิงฟีนิกซ์ของมาโก้เนี่ยจะสามารถฟื้นฟูได้หรือเปล่า โดยการเฉลยนะบอกนะว่าการโจมตีด้วยฮาคิมันคือข้อยกเว้นเพราะว่าถึงแม้มาโก้เนี่ยจะใช้เปลวไฟแห่งการฟื้นฟูก็ตาม ผู้ใช้เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายแต่ว่าเขาเนี่ยยังคงสามารถป้องกันและก็ฟื้นฟูได้อะไรแบบนี้ ซึ่งจากการเฉลยนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะมาโก้เนี่ยในตอนที่เขาเนี่ยถูกฮาคิโจมตีและเขานะฮะใช้เปลวเพลิงการฟื้นฟูในตอนนั้น มาโก้เนี่ยจะได้รับบาดเจ็บแต่ว่าเขาเนี่ยยังสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ทันทีแต่ว่าเขานะฮะจะรู้สึกบาดเจ็บในตอนที่ถูกโจมตี แต่ว่าก็ยังสามารถฟื้นฟูร่างกายได้เหมือนเดิมอะไรแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบที่สองนั่นคือมาโก้เนี่ยเขานั้นจะได้รับบาดเจ็บ และก็ฟื้นฟูบาดแผลได้ช้าลงอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าการที่ไม่ได้บอกว่าการฟื้นฟูนั้นช้าลงเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะว่าการฟื้นฟูของมาโก้มันจะสามารถฟื้นฟูได้ในทันทีแต่ว่าเขานะฮะจะรู้สึกบาดเจ็บจากการโจมตีทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะหมายความว่าต่อให้มาโก้นั้นจะถูกฮาคินั้นโจมตีก็ตามเนี่ยแต่ว่าด้วยพลังเปลวเพลิงของเขาก็จะสามารถรักษาบาดแผลกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะฮะซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่านกฟีนิกซ์มันคือนกที่เป็นอมตะและก็สามารถเกิดใหม่ได้ แต่ว่าในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าความสามารถฟีนิกซ์อมตะมาโก้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นตายแล้วว่าถูกการโจมตีที่มันถึงตายเนี่ยมาโก้เนี่ยจะสามารถฟื้นฟูแล้วก็เกิดใหม่ได้เหมือนกับนกฟีนิกซ์หรือเปล่า โดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โดยที่ผลปีศาจของมาโก้เนี่ยมันมีรูปร่างเหมือนกับสับปะรด ซึ่งอาจจะเป็นเพราะตลอดมามาโก้เนี่ยเขานั้นโดนล้อว่าหัวสับปะรดมาตลอดอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ และมาที่ผลปีศาจต่อมานั่นคือผลกุลากุลาของหนวดดำซึ่งก่อนหน้านี้นี่เคยเป็นของหนวดขาวมาก่อนและมันเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นผลไม้ที่มีรอยแตกซึ่งความสามารถของมันที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่บอกว่าผลกุลากุระมันคือผลสั่นสะเทือนที่สามารถสะเทือนได้ทั้งแผ่นดินท้องฟ้าและก็ทะเลแถมมันเนี่ยยังสามารถสร้างคลื่นสึนามิขนาดยักษ์ได้อีกด้วย และก็ได้มีการบอกนะว่าพลังการสั่นสะเทือนเนี่ยมันสามารถบีบอัดไว้ในหมัดและก็อาวุธเพื่อใช้ในการโจมตีใช่ไหมฮะแต่ว่าเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยมาพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เรารู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นความสามารถของกุลากุลาที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยมันก็จะดูไม่ได้มีอะไรใหม่และก็ว้าวขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องราวที่มันน่าสนใจจริงๆเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวข้อความสุดท้ายที่ได้มีการบอกนะว่าในตอนนี้หนวดดำเนี่ยเขานั้นได้ขโมยความสามารถนี้ไปใช้และตอนนี้หนวดดำนั้นเชี่ยวชาญความสามารถนี้แถมเขาเนี่ยยังสามารถใช้พลังผลกุลากุลาได้อย่างอิสระ ซึ่งจากข้อความนี้มันน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยหมายความว่าในตอนนี้หนวดดำเขานั้นใช้ความสามารถผลกุลากุลาได้คล่องแล้วหรือว่าอีกหนึ่งความหมายที่มันน่าสนใจมากกว่าเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าจากคำพูดนี้นะฮะมันจะหมายความว่าหนวดดำเขานั้นสามารถปลุกความสามารถผลกุลากุลาให้มันตื่นขึ้นมาได้แล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าคำว่าเชี่ยวชาญในการใช้พลังผลปีศาจนี้เนี่ยความหมายของมันนั้นก็จะสามารถตีความได้หลายอย่างเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันว่าผลกุลากุระในตอนนี้หนวดดำนั้นปลุกความสามารถของมันได้ตื่นได้หรือยัง แล้วความสามารถของมาโก้เนี่ยมันสามารถใช้ในการฟื้นคืนชีพได้เหมือนกับฟีนิกซ์อะไรแบบนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ